ครับผมสุริยา ทิสาเวชครับ
ครับ
เอ่อเป็น ภาคประชาชน ผมฟันธงอยู่อย่างนี้เลยนะครับว่า ทุกท่านที่พูดมาเนี่ย ก็มีความเห็นตรงกันหลายท่าน หลายส่วนก็ก็อาจจะเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เวลานี้ผมผมฟันธงอย่างนี้เลยว่า หนึ่งนะฮะที่เหตุสถานการณ์มันเกิดแล้วก็มีรายการวันนี้แล้วเราจะมองไปข้างหน้ายังไงเนี่ย
อืม
ผมผิดหวังกับนักการเมือง
อืม
นะครับผมผิดหวังกับนักการเมืองอย่างยิ่งเลยแหละ
ครับ
ที่ทำให้ ปั่นป่วนจะว่าสีอะไรแล้วแต่นี้ไม่ไม่ระบุแล้วกัน
ครับ
อันที่สองรองลงมาก็คือกลไกของนักการเมืองก็คือข้าราชการ
อืม
ซึ่งบางครั้งนี่ก็ขัดไม่ได้ ก็ต้อง ต้องต้องต้องสั่งไอ้ต้องต้องทำตามผู้บังคับบัญชาก็คือนักการเมืองเนี่ยเป็นคนที่ให้ทำ
อืม
นะครับ
ครับ
คนที่สามที่ผิดหวังก็คือคนแวดวง ทั้ง จากการเมืองโดยตรงแล้วก็จากราชการโดยตรงอาจจะเป็นอย่างเช่นหัวคะแนนนะครับพูดตรงๆเลยชัดๆเลย
อืม
สามกลุ่มคนนี้ทำให้สังคมมันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ ผมว่าพี่น้องโดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่น้องเขาเขาจริงๆแล้วจะว่าเขาไม่รู้ก็ไม่ใช่
โอ้ อืม
นะครับสื่อวันนี้เขาเข้าถึงที่พูดนี่อย่างอย่างโทรศัพท์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ดีในส่วนหนึ่งแล้วก็มองมุมมันดี
ครับ ครับ
นะครับการสื่อสารเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตชาวบ้านเขาทำเป็นนะครับเข้าเป็นดูเป็นหมดข้อมูลข่าวสารเยอะแยะนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยการรับรู้ข้อมูลข่าวสารในบางเรื่องถ้ามองมุมบวกมันก็เป็นบวก
ครับ
ถ้ามองมุมลบเห็นภาพลบแล้วมันก็ท้อถอย
ครับ
นะครับผมฟันธงอย่างเดียวเหมือนกันว่าวิธีการเดียววันนี้นะครับที่ที่ที่ผมเองแหละ
อ่า ฮะ
หรือว่าเพื่อนพรรคพวกที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ย
เสนอว่า
จะเสนอว่า อีกประมาณห้าสิบปีจะเสียชีวิตผมนี่นะครับ <laughs> ผมบอกว่าในชีวิตนี้ที่เหลืออยู่เนี่ย
ครับ
จะสร้างการเรียนรู้ให้ภาคประชาชนให้ประชาชนรู้เท่าทันอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มีวิธีแก้ครับ
ฮะ
ถ้ารู้เท่าทันแล้วใครก็แล้วไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นราชการไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจเหนือกว่า
ฮะ ฮะ
ถ้าประชาชนรู้ทันแล้วอยู่ได้
ใครเป็นคน
อันนี้คือความมุ่งมุ่งมุ่งมั่นว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยทุก
ฮะ
ทุกท่านที่กำลังฟังรายการชมรายการนี้ด้วย
ครับ
นะครับสร้างการเรียนรู้ภาคประชาชนเท่านั้นจึงจะรู้เท่าทันครับ
อืม อ้าว ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ขอบคุณทุก